พายุซุปเปอร์เซลล์ คือหนึ่งในพายุที่อันตรายที่สุดในโลก เพราะมันสามารถก่อให้เกิดพายุ Tornado ได้ ซึ่งพายุ Tornado เนี่ยก็คือภัยธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวและสวยงามไปในคราวเดียวกัน ด้วยรูปร่างลักษณะที่เป็นทรงกรวย และมันนั้นมี ห้า ระดับดังนี้ อี เอฟ หนึ่ง แรงลม เก้าสิบ ไมล์ถึง หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ อี เอฟ สอง หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ อี เอฟ สาม หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง อี เอฟ สี่ หนึ่งร้อยหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ถึง สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง และ อี เอฟ ห้า มากกว่า สองร้อย ไมล์ พายุ Tornado เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการสร้างความเสียหายอันมหาศาลต่อโลกของเราอยู่แล้ว และวันนี้พายุ Tornado สามอันดับที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยพายุ Tornado เนี่ยมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Wedge Tornado หรือว่าพายุ Tornado ขนาดมหึมา การจัดอันดับพายุ Tornado ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยสามารถพิจารณาได้จากหลายปัจจัย เช่น ความกว้าง ความรุนแรง หรือจำนวนผู้เสียชีวิต แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยหากพิจารณาจากการความกว้างที่บันทึกเอาไว้อย่างเป็นทางการ พายุ Tornado ที่ใหญ่ที่สุดสามอันดับแรกนั้นจะมีอะไรกันบ้าง ก็ไปดู
Tornado that we do not want to intercept. This is this is a very violent tornado.
อันดับ ที่หนึ่ง
People in the path of this thing need to be underground.
เอล ริโน Tornado
They need
โดยที่พายุเอลริโน Tornado เนี่ย
We have Mark Dillard, we have Reed,
เกิดขึ้นเมื่อวันที่
and it is still on the ground. It's a multi-vortex wedge
สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปี สองพันสิบสาม
violent tornado here.
เป็นพายุ Tornado ที่ได้รับการ ยืนยันว่า
Okay, let's go to Emily.
Yeah. We're okay.
มีความกว้างบนพื้นดินมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของนักล่า พายุที่เคยบันทึกเอาไว้
Huge tornado.
บางแหล่งข้อมูลเนี่ยอาจจะมีการอ้างอิงถึงพายุเอ่อมิลเฮลปี
Expanding.
หนึ่งเก้าเก้าเก้า ว่ามีความกว้างจาก Drop on Wheels
Keep going, buddy.
สูงถึง สี่จุดสาม ไมล์
It's moving faster.
หรือว่าหก จุดเก้า กิโลเมตร แต่
Better.
ความกว้างที่บันทึกอย่างเป็นทางการเนี่ยตามความเสียหายบนพื้นดินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
It's getting bigger.
หนึ่ง ไมล์เท่านั้น ทำให้มันนั้นไม่ถูกจัดอันดับในตาราง
There's debris coming down from the sky.
นี้
Vortex to the south. See that? Another one right there on the back side of it.
หลายๆคนอาจ สงสัยว่า
That's on the back side of the tornado right there.
ความเร็วลมของพายุ Tornado เอลนี
This thing has mul- multiple tornadoes.
โนเมื่อปี สองพันสิบสาม เนี่ย
Debris right there.
มันเท่า ไหร่
Yeah, I agree. There's multiple tornadoes. Another one on the back side.
มันเอลนีโน Tornado ปี
There,
สองพันสิบ สามไม่เพียงเป็นแค่พายุ
dude, there are, this is a mile-wide circulation with
Tornado ที่กว้างที่สุดในโลกเท่านั้น
cones and stovepipes rotating all around it.
แต่ยังเป็นหนึ่งในพายุที่มี ความเร็วลมสูงสุดที่เคยบันทึกเอา
This is just like Salina a couple days ago all over again.
ไว้ด้วย
It's almost stationary now, it looks like.
ความเร็วลม ที่ถูกวัดด้วย เรดาร์เนี่ย
There's the left side.
นัก วิทยาศาสตร์ใช้
There's the right side.
เรดาร์ Drop on Wheel เคลื่อนที่ครับ Mobile Doppler Radar Down อะไรพวกเนี้ย
And tornadoes continue to develop on the back side and feed back into it. Multiple vortex tornado.
ใน การตรวจสอบความเร็ว
Very violent.
และพบว่าการบันทึกความเร็วสูงสุดจะอยู่ประมาณ
Debris flying from the air.
สองร้อยเก้าสิบ หกไมล์ต่อชั่วโมง
I got legal edge.
หรือว่าประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ
We got to keep going east and drop south, buddy.
หกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
We got to go another mile.
ในบริเวณพายุหมุนย่อย ซับโว เท็กซ์
Dangerous. All right.
ที่หมุนรอบๆอยู่ในพายุหลัก
Everybody.
หรือบางทีบางแหล่งข้อมูลเนี่ยก็อาจจะให้การประมาณความเร็วลมอยู่
It's off there to the east.
ที่สามร้อย
It's off to the east.
สองถึง
Keep going.
สามร้อยสิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมง
It's off to the east. There's the left edge.
ซึ่งในระดับความรุนแรงอย่างเป็นทางการเนี่ยตามมาตรวัดทูชิตะเนี่ยแม้ว่าการวัดด้วยเรดาร์จะบ่งชี้ถึงความเร็วลมในระดับ อี เอฟ ห้า
All right, we got a highway.
แต่มันมากกว่า สองร้อยไมล์ต่อชั่วโมง
We got to go two and a half miles east, drop south on eighty-one, then east on twenty-nine.
หรือ ว่ามากกว่า สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร
Going east?
แต่เนื่องจากพายุ ส่วนที่ได้พัดเข้าไปในพื้นที่ชนบท
Go straight. Straight. Three miles straight.
ทำให้มันนั้นไม่เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างมากพอที่จะกลายเป็นพายุระดับ เอฟ ห้า หรือ
Keep going, buddy.
ความความเสียหายในการประเมินนั่นแหละ ดังนั้นระดับพายุความรุนแรงนั้นจะ อยู่ที่อี
Softball size hail now.
เอฟ สาม
Softball size hail falling too.
ทางด้านความเสียหายนะ แต่เรื่องลมเนี่ยจะอยู่ที่ เอฟ ห้า
Power flashes. Oh,
โดยความเร็วลมที่แท้จริงบางจุดอาจตรวจสอบได้ถึง สามร้อย ไมล์ ซึ่งระดับที่ระดับความรุนแรงจากความประเมินเนี่ยคือความเสียหายจากการที่มันเนี่ยชนเมืองนะจะอยู่ที่ เอฟ สาม
Everybody okay?
ซึ่งเอลนีโน Tornado เนี่ย
Everybody all right?
มีแรงลมสูงเป็นอันดับที่สอง
They're behind us.
ที่เคยบันทึกการตรวจ จากเรดาร์เคลื่อนที่รองลงมา
Oh, that's the power line.
จาก
They knocked it out.
ไบรท์เครกมอร์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่เคยบันทึกไว้แรงลมสูงสุด สามร้อยสิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมง เห็นไหมครับ พายุ Tornado เนี่ยมันน่ากลัว เอลนีโน Tornado เนี่ยมันพรากชีวิตคนหลายคน รวมถึงนักล่าพายุที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ Twisted Team ประกอบไปด้วยทิม ซามาดัส พอล ซามาดัส และคาร์ล ยัง สามคนนี้จากไปอย่างสงบ จากการถูกพายุเอลนีโนนั้นเปลี่ยนทิศทางกะทันหัน ทำให้รถของพวกเขาเนี่ยถูกยกขึ้นไปบนฟากฟ้า และเหวี่ยงอย่างรุนแรง และตกลงมา และแน่นอนว่าพวกเขาทั้งสามคนได้เสียชีวิต และริชาร์ด เฮนเดอร์สันด้วย